โอ้ ข่อยอยู่พี่เดี๋ยวขี้ดินจะเต็มหน้าข่อยนี่ หันช่วยกันหันกันหันนำกัน โอ้ <laughs> ลูกจงแท้เถอะ
มากันเนาะ
หลานยังบ่ทันตื่นกะญาติเวียกนำแล้วก็เนาะเฮ็ดช่วยกัน ตื่นมา โดยกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเนาะ เอาพบเจอกันมื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อมาหาทางเอื้อยแต๋วคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอาก็พอดีว่ามามื้อนี้ก็โอ้สร้างเขามาแล้วพี่น้องเอ้ยดำเนินการต่อทางเฮือนทางซานเฮา เดี๋ยวเข้ามาหาทางพ่อสร้างเพิ่นก่อน ว้าโธ่ โอ้ขึ้นงานสาบเลยเนาะพ่อเนาะสบายดีเด้อทางพ่อเด้อ โดย โดย ไวอีหลีเนาะสาบมื้อเช้านี้บ่นี่พ่อ
แม่
เสาก็ใหญ่สูงคักอีหลีเนาะอันนี้ สาบแต่ผาหน้ากับตัวเสานี่บ่พ่อ
เอาแต่ขานี่ไปพุ่น
โอ
ไป
้ โดย
งบเพิ่นมีแล้วก็เพิ่นให้ฉาบต่อต่อ
โอ้ คักแล้วบัดนี้เฮือนสาวแต๋วเพิ่นพี่น้องเอ้ยพุ เนาะ บัดนี้ยังอีก เสาหนึ่งบัดนี้เนาะโอ้ได้รถเข้ามากันแล่นเข้านี่เลยเนาะ
แม่น
โอ้คักอีหลีพี่น้องเอ้ย ไปซะเดี๋ยวก่อนอื่นเข้ามาหาทางพ่อสร้างทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สร้างมาจักคนมื้อนี้พ่อ
ก็มาสาม
มาสาม
มาผู้หนึ่ง
ไม้มาเมื่อได้สามเมื่อวานนี่บ่
เบิดแล้ว
ฮะ
ไม่มามีแต่เห็ดลูกเดียว
โอ้มีแต่ดำเนินต่อเนื่องเลยบัดนี้
แม่น
โอ้จะบ่ได้ถ่าแล้วบัดนี้เนาะ
บ่ พอแล้วก็เก็บงาน พอเก็บงานพอ
<laughs> โดยทางนั้นก็ขึ้นไม้เนาะโครงไม้ ไปซะเดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย สร้างมานำกันสามคน ไม้ตอกขอกตามา ครบเป็นที่เรียบร้อยว่าซั่นเนาะมีแต่ว่า ดำเนินการต่อเลยช่วงนี้เนาะ โหป้า คนงามเฮาก็ยังใส่ผ้าถุงอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ทางภาษาเนาะ หากะเห็น3คน โอ้โห
แล้วหลังคาน้อยนี่
สบายดีเด้อทางพ่อสร้างเนาะ
สบายดี
โดยโอ้3คนมื้อนี้เนาะ
ชี้ยังทันมา
โอ้ยังสิมาอีกอยู่
มาอยู่
โดย
คนไปใช้แต่เช้าเอารถไถออกไปน้ำ
โอ้ ไปนะบัดนี้ บัดนี้มีแต่ดำเนินการอย่างเดียวเลยบัดนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
บ่ได้รอแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้มีแต่ว่าทางพอกบใหม่เมื่อวานนี่บ่สานี่พอดูบ่ได้กบบ่
บ่ได้กบเลย
โอ้ไม้งามอยู่เนาะ เด้ละมาได้นะ <laughs> โอ้แล้วเอาวงเดือนมาอีกตัดซอยกัน บัดคนหนึ่งอยู่โรงเรียนบ่พ่อ
คนนึงอยู่โรงเรียน
โอ้ปาไว้อยู่
พุ่นก็บ่มีผู้เฮ็ดเด้
โอ้
ไปแนะนำเขาอยู่หั่นแหละ
ขึ้นแล้วว่าอะไรตะปู
จักนำเพิ่นแหละ
จังพี่กะ โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้นางคักแท้เด้เนาะทางน่ะ <laughs> ชมพี่ซึ่งอยู่ผู้เดียว <laughs> เอ้ยทางพอสร้างเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่งคิดยังแต่เช้านี่เนาะ บ่ปากบ่ติง
<laughs> คิดบ่แม่นบ่ถือหวยบ่ <laughs> เออ ไปใส่เดี๋ยวมาเบิ่งทางสาวแต๋วเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ เจ้าคือเฮ็ดเป็นตาย้านแท้น่ะเอาสบายดีทั้งเอ้ยแต๋วเด้อ ไม่ยังใส่ผ้าถุงกันจับล่ามจกบ่ <laughs> มันแม่นอยู่บ่
เขาจะออกป่ะ ฮะมันของเขา
ให้ช่างบ่ได้มามื้อนี้ วันที่2เนาะ
โอ้ ระวังเด้อบ่าวทา ขันแห้งบ่าวทาโอ้ อ๋อบ่าวถาเอ้ย
ติดจกหักบ่เห็นเลยนี่
<laughs> ว่าเด้อเฮ้ย
จกจะบ่สแต่ บ่หัก
คันว่าบ่าวถาแฮงตุ่มต่ำต่ำยังบ่นั่นเนาะ อืม โอ้
เป็นมันน้อยๆเนาะ น้อยเนาะไปใส่สุก
อืม
กำลังได้แล้ว
อืม
เข้าเลยเนาะ
อืม
เจ้าสิง่ายออกบ่
เลย
เบิ่งแน่พ่อ
บ่ลายังบ่มาบ่มื้อนี้
มียังอยู่
แปลกเนาะมื้อนี้เนาะ
เลย
บ่เห็นบ่ลาพ่อแม่พี่น้องอยู่มื้อนี้ สงสัยไข่แตกบ่ เอ้าเมื่อวานเพิ่นว่าว่าเจ็บหัวเนาะ
อืม
ไข่แตกบ่
จากก็บอกให้มันนั่นก็ไข่แตกพอนะ ไข่แตกก็ไข่แน่เนาะไข่แตกพอกูฟังบ่คักคิดว่าไข่เราแตกพุ่นนี่ <laughs> ฮึบบ่ อุ้ย อืมบ่ทาคอดีกว่านะย่านได้ข่อย
แต่ยากเนาะ
อยาก
<laughs> อืม อืม อืมบ่ทา เอาดีบ่ทาเอ้ย
ไปเฮือแต่เช้า
อืมโห อืม โอ้ย
โอ้ยแต่ว่าเทียมจอกรอนถึงละภาคมันได้ค่อยได้บ่ทาเว้ย
โอ้ย
เองเนาะ
ว้าแต่คือแห้งแต่คนรังตุ้ยตุ้ยกินนี่
เพื่อนที่
ว้า เห็นบ่ทา
จกหักบ่แห้งเลยเนาะ
ข่อยย่านแตะด้ามมันหั้นแหละไปนะ
เนี่ยได้สเตลมาทั้งพี่ ลูกผู้ชายมักแห้งเนาะ
เด้ได้แหละ
โอ้ ไม่ได้ไปใช้หรอกมาทาเทียมมาเถื่อมันแห้ง
<laughs>
บอกได้ข่อยไปยันเสียมจอกรอน
โอ้ ข่อยอยู่พี่โดดขี้ดินจะเต็มหน้าข่อยนี่ อืม
ได้แล้ว
ได้ปะ
มันบ่ถือจังว่าได้บ่ทาเว้ย
ได้แล้ว
ฮะ
มันบ่ถือจังว่า
เอาอะไรแล้วเลย ได้ปะ
ได้แล้ว
ได้เนาะ
ยังตัวนี้ยังอันนึง
ใช่เนี่ย
จบได้แล้วล่ะ
โอ้
บัดนี้ว่าแต้วก้อนใหญ่นะบ่ทาทางนี้
<laughs> โอ้ เอ้ย
ใหญ่อยู่ใกล้มันแห้ง
อืม
เนาะ
อืม
ได้แล้ว
นี่ได้แล้วได้แล้ว
มีอีกว่าเราว่าถามว่า
บ่ถามว่าโอ้ขอเป็นก้อนสุดท้ายซะ
เราคิดน้ำใจว่ามีอีกว่าแต่เรา
เป็นจังได๋ว่าทา
กล้ามอะไรตึบ เมื่อย
เด้อ โอ้นอนใส่ผ้าถุงกันน่ะถือเข็มจก
ตบหน้าแล้วก็ไอ้ที่
เออ
ผมลองไปเจอเตะเนาะ
เอาบ่ทาอ่ะเดี๋ยวจะโจมช่วยเราก่อน
เนาะ เจ้าจับมันเฮ็ด
ข่อยเหรอ
กล้ามมาตึบ
อ๋อตัว
ฮะ ไป
ว้า ดังจนโคตรพี่น้องเลย หิวสิคู่ไปเลยเนาะ
เลย
สิคุกไปเลยแล้วสอเห็ด
เราเรียนครั้งนี้เนาะ
เรียนงามดีเนาะ ให้กูเพิ่นเรียนนั่น การนำตะพังเจือน เขาอาบน้ำบ่มื้อนี้
อาบแล้ว
อาบแล้ว
เหงื่อออกแล้ว
เพื่อออกแล้วเสียน้ำรอบสองเลยได้หรออ่ะ อันนี้ให้ข่อยบ่อันนี้
เลย
ป้าดู เห็นว่าข่อยห้างง่ายกันเนาะ
ยุกให้สามุก ให้เราลดทุน ได้บ่ได้บ่บ่ได้ยาได้อ
อ่ะ หามแล้วสแตลนักไอพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่
จะหาบ่
หามช่วยกันหามกันหามน้ำกัน โอ้
ขากับกรอบ
ไป โอเค
ปวดกล้ามจุ้ยเหมือนกัน
อ่ะกำลังว่า คิดว่ามีแห้งกล้ามจุ้ยๆนะ ตัวนี้เอาคุมาใส่เอาตัวนี้มันก้อนน้อย <coughs> เนาะ
เรียน
ป้า เท่า ดีเต้
เพื่อสิไปเอะข้างหน้า
เอองามเนาะ เอ๊ะต้องมาใส่
ดูนะ เห็นยาวๆคือคนไทยค่ะ
เอ้ยแบบ
อืม
โอ้เฮ็ดแบบนั้นบ่
แต่ถ้าก็เฮียงยาวๆเลย
โอ้ตัวใดตัวนั้นบ่
บ่เราไว้บัดบ่แล้วนี่สิเอาไปพุ่นบ่
เลย
โอ
เอาไปบัด้ เอาไปปลูกน้องอันปลูกกันนะสมุกปลูกหลงไม้ได้เอานี่เฮียนให้มันเป็นแถวนะ
อืม
มันจะงามเหรอ
คนไทยเขามักเฮ็ด
คนไทยเขามาเฮ็ดโอ
งาม
้ งามบ่
มันงามคักเนาะ คักอยู่ได้อ
เอาใส่ทางเงินนี่ไว้
มันจะงาม
อืม
พ่อเพิ่นเอาลงวานนี่บ่สแตนนี่
โดย
ป้ามีไผแหน่เอาลง
จักคนเอาลงนี่
ไล่อยู่
ทีมงานบ่
ทีมงาน
โอ้โต อ่ะมีแต่ทีมงานบ่ทั้งพ่อสร้างเพิ่นก็เอาลงนำบ่
ผู้สร้างผู้หนึง
โอ
พอส้ร้างมื้อนึง
จะกลับไปเฮ็ดโรงเรียน
อืม
เบิ่งคักอยู่
อ่ะสาพี่น้องเนาะ
ผมมองอยู่
ผักหญ้าน่ะหุ่นแล้วนี่ใส่พุ่นใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วบ่นี่ โอ้ดินดำน้ำซุ่มแท้นี่พี่น้องเอ้ย
เนาะ
เนาะผักกาดเฮานี่ใกล้สิได้เมื่อกินกับอันนั้นแล้วได้นี่
อันนี้
แจ่วกบ อืม
โรงเรียนเนาะ
โอ้มื้อนี้คือใส่ผ้าถิอันผ้าถุงงามแท้มื้อนี้หึ บ่
เป๊ะได้มื้อนี้
แปลกบ่แต่เก่ามามื้อใดมีแต่ใส่ส่งเนาะ
บ่เก่าเอามาแต่ง เจ้าก็มาทุกมื้อทุกมื้อแต่ละเทื่อบ่ได้เคยเห็นสาวแตวใส่ผ้าถุง
ลงวัด ลงวัด
โอ้มื้อนี้ลงวัดอืม
เอ้ามื้อนั้นมื้อนั้นก็ใส่คือกันมื้อเนาะ
โดย มื้อนั้นก็ใส่เต็มชุดคาราเบลมื้อนั้นเนาะ
โดย
เอ้า
ทางภาคส่วนทางท่อของน้ำเพิ่นเกลี่ยลงเรียบร้อยแล้วอันนี้เนาะ อืม อย่าเราเฮ็ดคือแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เราเรียนไว้ตอนต้นมะม่วงเรา โอ
ยัง้ บ่นั้นมันเป็นปอกเป็นรูเนาะสาวแตวเนาะ
ทางพ่อสร้างเฮาก็
เดินสาวแตวได้อยู่ดินเด้ มันเป็นแต่ที่เราเป็นดินเป็นดินก็วงเจ้าอยู่สาวแตวเว้ย บ่ได้เอาพวกมาพวกหยังเข้ามามันหมุนเข้า
ของเฮาบ่มีบ่ทายก้อนใหญ่ไปสิเนาะ ถ้ามีก้อนใหญ่สิเฮาเอามาวางสิก็คักคือกันเนาะ
วางตามเกาะมัน
ดูมียังดุมยังดุมเป้าบ่นี่
โดยมะเขือ
อืม
มะพริก หยางพริกออก
ไปกุนบ่
แยกพริกออกแล้วว่ะ บัดนี้ก็สิได้เอาดินเข้ามาพี่อีกได้นี่เนาะเอ้ยแตว
แตงข้าง
โอ
เจ้าสาวดินใช่นี่บ่มัน
้
แข็งนั่นเวลามันจึงสิลุกลงในเสาแต่เว้ยนะ
โอ้
เจ้า
เอาทั้งคุณใส่
อันนี้นะนี่น้ำนี่น่ะเกียร์ลงมารถนี่
บ่อัน
บ่แถวนี้นะนี่อันตัวบดมนุษย์นี่เกียร์ลงมาชาลงมาแถวนี้สแตลนี่นี่
อันนั้นน่ะสแตล เจ้า เอากระแช่นี่เอาน้ำพูดตามไว้
เจ้า
ให้
จอดก่อน
ให้มันยุบลง
จอดน่ะ
ยุบลงกับคัก บ่แล้วอ่ะยามฝนมันยุบลงนี่ได้หลายเลย
แม่นแม่น
ปูนก็โบกก็ได้นี่
แม่น
อันนี้แค่นี้เขายุบแล้วเขาเอาหินมาใส่ให้มันแน่นแน่น
ว่าสั่งกับคูนดินอ่ะใช่อีกก็ได้นี่ที่แถวเจอันนี่แถวนั้น
กับหนึ่งมาสแตลเพราะว่า มันใกล้เฮือนเลยเขาต้องให้มันแน่น
ตอนแรกก่อนให้เจ้าจอดก่อน
ทำจอด
เนี่ย
อัน
เจ้าจอดแล้วก็เปิดน้ำใส่
มื้อนี้ลูกชายไปไสมื้อนี้ ลูกชายไปไสมื้อนี้ โอ้ไปดินแล้วอืม อืม
จะเดินเนาะ
พอดีทั้งพี่เป็นอย่างโน้นเนาะพี่สา
แม่นเบิ่ง
มาพี่เนาะนี่ระวังนี่พี่น้องเลยกับวังหันมันอยากอันนั้น ดินเก่ามันอยากลุบ
งามเลยเฮือนสแตล สร้างเพิ่นบ่ได้มาบ่มื้อนี้เนาะ
บ่ได้มาได้
เออ บ่ได้มาเนาะบ่เห็นเนาะ
หน่อย
บ่เห็นของ
อืม
เด้อ
อ่ะมาบ่ทา
บ่เพิ่นเฮ็ดนี่ไวเนาะสแตลเนาะ
จกอันส่วนจากอันส่วนน่ะอันเดียวนี่บ่
มีอันเดียว
อืม
เอาให้ล่ะ
บ่ทาสิไปขุดจกซอยเราบ่
เอากล้ามก่อน
เอากล้ามก่อนบ่
เอากล้ามก่อนจักหน่อย
อืม โอ้โอ้ตาย ข่อยก็สิล้มเพราะข่อย
เนาะ
ใครอยู่มันยังบ่วิดแดดเนาะอันนั้นยังบ่ทันได้นั่น อืม กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
โอ้กินข้าวกับหยัง
ข้าวกับปิ้งหมู
โอ้สะพอเพิ่นจังได้กล้ามเนาะจับจอกจับจกแต่เช้าพู้นพี่น้องเอ้ย
เอาปีเลย เลย เอาสมุกจับทุกคน
เลยเจ้าไปเอาจกแล้วบ่ท้าเจ้าน่ะ <laughs>
กูเนาะ รอดแล้วแต่ โอ้ย ให้เพิ่นเฮ็ดอันนั้นให้ได้สแตล เป็นภาษาคนปาก เอานั่นก็ได้มี
ใหม่บ่
แม่เอาผ้าแต่งดีนะ ผ้าไหม แต่งดีแต่คักอันนี้มันบ่แน่น คักง่ายเลยมีไม่กลุ่ม
อืมเจ้าอัน เจินโพนนั่นลงมาน่ะพอทา เออเจินลงมาแล้วก็ไว้ให้ไอ้แต๋วชวนออก เออ
จะต้องมาช่วยท่านอีกเด้อ
เจ้าขุดไว้แล้วจัน ค่ะขอเบิ่งเจ้าคือเฮ็ดโคตรโจะแท้น่ะ ฮะยี่ห้อนั้นบ่
อ๋อนี่
<laughs> เฮ็ดโคตรลงจงแท้ซะ อืมอืม
อืม เรียบร้อย
อืม
อืม
อ่ะส่วนลงว่ะ
แต่เราช่วย
มีส่วนอยู่บ่ฮึส่วนหนึ่งนำพอช้างเนาะ
อืม พยายามบันทึก โอ้ไฟตัดหมาลูกอยู่เนาะ
อืมสามาถมทางนี้มันจังอันนี้นี่พี่น้องเอ้ย อืม เอาดินถมลงอันนั้นมื้อใดซะถมบ่อนโกนอันท่อเท่าเจ้า
เช้า
มื้อเช้านี้
เสาเลย
ป้าเจ้าผู้เดียวนะ
พอแน่
โอ้
เสาเลยเนาะ
พวมลูกยังบ่ทันตื่นนะเนาะเราก็
มันยังบ่ทันมาจ้ะเนาะ
อัน
เลย
หลานยังบ่ทันตื่นก็ญาติเวียกนำแล้วก็เนาะเฮ็ดช่วยกัน อืมตื่นมาเฮ็ดจักโมงแต่เช้าแท้
เลย ที่เช้า
จักโมง
จะ5 โมง
ป๊าโต แต่มืดนะเนาะคันสิว่าแล้วก็ ยังบ่ทันแจ้งซ้ำ5 โมงเนาะ อืม เป็นจั่งใดเมื่อยบ่
คือผมที่
<laughs> ให้ช่วยบ่เปลี่ยนบ่ ได้อยู่ <laughs> อืม
กด
ถมลงไปพู้นพี่น้องเอ้ย อืม
พี่น้อง ทางกำลังใจ คือที่นี่ ตาม สุดท้ายน้องพ่อแม่พี่น้อง
อืม ป๊าเฮ็ดกุ่นๆน่ะดิเนาะ ทางนี้ก็นี่ส่วนให้มันเพียงแล้วแหละทาง นี่เอามากบอีกแล้วนี่ไอ้แต้ววังนี่นะบ่ได้มันยุบบ่ได้นี่อยู่นี่ก็หลุมคือกันได้แล้วว่ะ เออเอาเท่านี้กบใส่นี่เอาดินในนี่มากบใส่ แล้วซาเฮือนสาวมุกน่ะเฮ็ด สวดจะโก้อยู่อะบัดฝนตกโล มันยุบลงเบิดเลยดินน่ะบ่ได้เอาไปตักเอาดินใส่บ่แม่นง่ายอีก โอ้คักขนาดเนาะใส่ผ้าถุงจับส่วน <laughs> ส่วนดินคักกะลีพี่น้องเอ้ย
เย็นว่ะ
เย็นเนาะ <laughs> เริ่มสวย8โมงก็ ถือกุ๊บถือกิ๊บถือมงถือหมวกมันเด้อเฮ้ย
เออ
เนาะเพิ่งจะให้ใส่ของดีไปโลด ใส่มาแล้วพอไปตากแดดสิแห้งแหลกกว่าเก่าเด้ <laughs> ทาแล้วบ่
สิลองครีมแม่เพิ่นฝากมาแต่ไทยก่อน
โอ้ลองตัวนั้นก่อน
ทางทีมงานบอกว่าครีมหน้าขาวใช้น้ำลัง
<laughs> เอาตัวนั้นไอ้ครีมไหนยังบัดนี้
ครีมกันแดดแล้วก็ครีม เซรั่มบำรุงผิว
โอ้ยเสคันน่ะเป็นกันแดดกับเซรั่มน่ะเจ้าทาโลดครีมน่ะเจ้าทาครีม เซรั่มนี่หรือเจ้าสิใช้บำรุงตอนเว้นก็ได้ ตอนเช้าหั้นนะบ่แม่นตอนเว้น หรือว่าเจ้าสิทาเซรั่มลงแล้วก็เอาครีมลงก็ได้เพราะว่ามันบ่แม่นครีมมันเป็นเซรั่มแล้วก็กับกันแดด ยามมื้อเว้นสิเจ้าก็ใช้กันแดด
เออ
ใส่ครีมแล้วก็ตอนเว้นก็ใช้กันแดด แต่ผู้ชมก็มื้อนี้น่าใสๆเด้มื้อนี้
เออ
เริ่มใช้แล้วบ่ครีมกันแดดเฮา ทาแล้ว
ทางสมุกยังอยู่
บ่ตัวกันแดดอันที่เอามาแต่ไทยน่ะ
มาแล้ว
โอ้เฉพาะจังว่าหน้าใสๆเนาะ <laughs> เออเอาๆสาพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ สร้างลุยยังบ่เห็นบ่มื้อนี้
ยังอยู่
โอ้แปลกเนาะมื้อนี้เนาะไข่แตกอีหลีไปจักพี่น้องเอ้ยพอเมื่อวานนี้เห็นว่าไข่แตกว่าซั่นเนาะ
เห็นเพิ่นว่าเจ็บหัว
ไปซะพี่น้องเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย โต้ บ่เซาเมื่อยก่อนบ่
ได้อยู่
ได้อยู่ โอเคโอเคซะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวทางสาวมุกดาเข้าไปในบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคพี่น้องอ่ะสบายดีทั้งไอ้แต๋วเด้อโดย ไปพี่น้องโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหลายนาทีพอสมควรเนาะ ก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะมาก็พอดีทั้งสร้างทั้งหยังเพิ่นก็เริ่มเข้ามาเฮ็ดเรื่องเรือนเรื่องซานของเอื้อยแต๋วแล้วก็ ทางเอื้อยแต๋วนี่ก็เลาก็ส่วนดินถมกลบเกลื่อน ข้างบ้านตัวที่ว่ามันลุบเนาะพี่น้องไปบัดนี้พี่น้องโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสบายดี